เอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะกี่หลังแม่แล้วกี่หลังแม่ กี่หลังแม่ เอ๊ะเอ๊ะ กี่หลังแม่แล้ว
นั่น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 
นั่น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 
นั่ นนั่น
นั่นนั่น
นั่น
นั่นนั่น กี่หลังแม่แล้ว นั่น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 เร็ว เร็วเร็วเร็วใครขี้ดื้อ เป็นคุณขี้ดื้อเหรอฮะ ฮะ อะไรลูก อะไรลูก ผมแม่ ผมแม่ครับ อุ๊อุ๊อุ๊ไข่อยู่ในกล่องนี่ดูดิ
<laughs>
อะไรลูก ไก่ขัน <laughs> ทำไก่ขันก่อนเลย ไก่ขันทำไงนะ โอ้เก่งจังเลยเอาอีกเอาอีกไก่ขันทำไงนะครับ <laughs> เอาอีกเลยเอาอีก เก่งจังเลยเอาอีกครับ เก่งจังเลยฮะ